สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะเมื่อนี้ปุ้ยนะคะ ทำไข่เจียวสเปนค่ะ เป็นครั้งแรกนะ <laughs> ที่ปุ้ยทำนะคะ เอาไปส่งที่บาร์นะคะ ที่ร้าน ทำทั้งหมด5อันค่ะ เขาสั่งมา5อัน อันนี้คืออันสุดท้ายแล้ว ตี2จะ40นะคะ ยังไม่ทันได้นอน <laughs> แล้วก็เริ่มจะรู้สึกว่าจะหิวนะคะ เดี๋ยวปุ้ยทำอันนี้อันสุดท้าย แล้วก็อันนี้ปุ้ยจะทำไว้ให้อันลูกน้องปุ้ยกินมื้ออื่นนำนะคะ คือของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่ง หัวหอม เราก็เอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดให้มันสุก ส่วนตัวก็คือวันนี้ทำทั้งหมด3สูตรนะคะ ก็คือใส่หัวหอมนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ ใส่ แฮมเข้ามาด้วยนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็ใส่พวกพริกนะคะ เป็นพริกหวานสเปน แล้วก็ใส่พริกเผ็ดลงไปด้วย มันก็เลยมี3สูตร <laughs> ก็ต้องล่อเบิงค่ะ ครั้งแรก คอยดูว่าเขาจะมาสั่งให้เราทำอีกหรือเปล่า <laughs> ต้องมารอรุ้นด้วยกันนะคะ ถ้าทำแซ่บนะคะ ครั้งหน้านะคะ เขาก็จะมาสั่งเราอีกนะคะ ถ้าทำแล้วถูกปากคนแถวนั้น นี่ อันนี้เป็นสูตรที่ใส่พริกนะคะ ก็จะมีความเผ็ดหน่อยๆ ก็อย่าลืมว่าฝรั่งนะคะที่นี่เขากินเผ็ดนะคะ ไม่ได้เท่าเรา อันนี้ใส่ไปแค่2เม็ด <laughs> คุยมาเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่เจียว เดี๋ยวตอนเช้านะคะ ประมาณ8โมงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมารับเอาที่บ้านค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปให้เคลือบกระทะ ว่าทำไข่เจียวไว้เป็นอาหารเช้า มื้ออื่นเขาเจ้าพากันตื่นไปเฮ็ดงาน เฮ็ดแล้วตุ้ยก็สิหาข้าวกินคือกันเด้เนาะ ป่านนี้ FC ก็คงจะบ่นแล้ว ปกติปล่อยคลิปประมาณตี 1 ตี 2 แหม สงสัยขยันได้ 3 วัน <laughs> วันนี้ลงคลิปผิดเวลา เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานในบ้านแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มันก็สิบ่มีเวลาแหล้ว กับข้าววันนี้เหรอ ก็มีน้ำพริกปลาทูของวันนั้น แล้วก็อยากกินต้มไก่นะคะ การทำไข่เจียวสเปนนะคะ ใช้ไข่เยอะ วันนี้ใช้ไข่หมดเลยสองแผง แผงหนึ่งมันมี 32 ฟองหรือเปล่า บ่แน่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 6 คูณ 5 นี่แหละค่ะ เป็นไข่ไก่ บ่เป็นหยัง เอาละ เดี๋ยวเราจะล้างอุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอุ่นกับข้าวกินกัน ลดไฟไว้กันลืม อันนี้เห็ดแชมปิญองนะคะ ซื้อมา ซื้อมาหลายมื้อแล้วเว้ย มันหน้าตาเหมือนกันกับเห็ดที่เราเก็บในสวนเลยนะท่านผู้ชม แม่นอีหลี เก็บไว้สามอันไว้ผัด เป็นสามอันเดี๋ยวไว้ผัด ใส่กะเพราตากแห้งค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำผักลวก ใส่น้ำปลา บีบมะนาว
กินข้าวตอนตี 3 บ่กินก็บ่ได้ หิวไง เดี๋ยวมันสินอนบ่หลับ ไอ้เห็ดอันเนี้ย มันเหมือนเห็ดแชมปิญองในสวนเลย ต้มไก่บ้าน ตับ กะเพราตากแห้ง ก็หอมดีอยู่ แต่ถ้าเก็บมาทั้งดอกทั้งอะไรอะจะหอมมากกว่า น้องสาวทำมาให้สองแบบ หอม เป็นกะเพราป่า ไม่ใช่กะเพราตลาดนะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติอะ <laughs> ตามสวนตามหยังตามโคกจั่งซี้นะ มันสิหอม หอมกว่าปลูก เห็นไหม ถ้ามีงานทำเคลียร์ของในบ้านน่ะ นี่แหละ โดยปกติแล้วตี 1 ตี 2 กว่าจะทำนู่นนี่นั่นเสร็จ เดี๋ยวถ้าลูกค้านะคะ <laughs> แถบโน้นเขาชอบฝีมือการทำไข่ของเรานะคะ เราก็จะได้งานนี้นะคะอีก ต้องมารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเขาสิจ้างปุ๋ยต่อบ่ <laughs> ท่านผู้ชมเห็นไข่เจียวสเปนปุ๋ยแล้ว คิดว่าเขาจะจ้างปุ๋ยต่อไหม <laughs> เห็นไหม เราจะได้เงินเขา อยู่ไสก็แล้วแต่ อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ถ้าบ่ขยัน บ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีเงินดอกค่ะพี่น้อง ฝรั่งเขามีเงินเขาก็ทำงาน <laughs> เราอยากมีเงินเป็นของตัวเอง เราก็ต้องทำงานเหมือนกัน คะน้าแซ่บพี่น้อง คะน้าฮ่องกง ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตก ก็จะได้ไปพรวนดินแยกผักกะหล่ำให้เสร็จ โอเค วันนี้ปุ้ยก็มากินอ่างแค่นี้แหละนะคะ ขอตัวก่อน เดี๋ยวปุ้ยจะตัดคลิปแล้วก็จะลงให้นะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งสวยไปกว่าเก่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ